วันหนึ่ง พบยืนมองแก้มยกถังน้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโล ก่อนจะรีบเข้ามาช่วย คุณทำงานหนักขนาดนี้ทุกวันเลยเหรอ แก้มยิ้มจางๆ ตอบว่า ถ้าไม่ทำก็ไม่มีใครทำให้ค่ะ พบนิ่ง และวันนั้นเขาตัดสินใจพูดขึ้นว่า งั้นขอผมยืนอยู่ข้างๆคุณนะ แก้มสะดุ้ง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แต่เธอส่ายหน้าเพราะในใจยังกลัว คุณไม่รู้เรื่องฉัน ฉันไม่ดีพอสำหรับใครทั้งนั้นค่ะ พบยิ้มและตอบเบาๆว่า ผมไม่ตามหาคนสมบูรณ์แบบ ผมตามหาคนจริงใจ และคุณจริงใจกว่าคนทั้งโลกที่ผมเคยเจอ คำพูดนั้นทำลายกำแพงในใจของแก้มทีละนิด แต่ยังมีอีกเรื่องที่เธอยังไม่เคยบอกเขา อดีตที่เธอถูกทอดทิ้ง เพราะฐานะต่ำ เพราะเป็นลูกคนจน เพราะไม่มีอะไรคู่ควรกับใคร เธอกลัวว่าถ้าพบรู้เขาก็จะเดินจากไปเหมือนคนก่อน จนถึงวันที่พบพาเธอไปเจอครอบครัว แก้มยืนเกรงทั้งตัว มือเปียกเหงื่อ หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะหลุดออกมา แต่สิ่งที่เธอเห็นคือ ครอบครัวของพบยืนยิ้มต้อนรับ เสิร์ฟข้าวน้ำให้เธอก่อน ถามเธอว่าเหนื่อยไหม กินอะไรมาหรือยัง ไม่มีใครถามว่าเธอทำอาชีพอะไร ไม่มีใครดูถูกว่าเป็นแม่ค้า และพบพูดกับทุกคนหน้าโต๊ะอาหารว่า นี่คือผู้หญิงที่ทำให้ผมรู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่ได้วัดที่ฐานะ แต่วัดที่ใจ แก้มก้มหน้า น้ำตาคลอ เพราะไม่เคยคิดเลยว่า ผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้งครั้งแล้วครั้งเล่า จะมีวันนี้วันที่มีคนเห็นคุณค่า ไม่ใช่เพราะเธอมีอะไร แต่เพราะเธอเป็นเธอ ไม่นานหลังจากนั้น พบขอแก้มแต่งงาน และในวันแต่งงาน เขาพูดต่อหน้าทุกคนว่าภรรยาของผมเคยเป็นแม่ค้าส้มตำที่ทำงานหนักกว่าคนทั้งบริษัทที่ผมเคยเจอรวมกัน เธอคือคนที่สอนผมว่าความอร่อยไม่ใช่มีแค่ในอาหาร แต่มีในหัวใจของคนสู้ชีวิตแก้มยิ้มทั้งน้ำตา ไม่ได้ร้องไห้เพราะเศร้า แต่ร้องเพราะเธอรู้แล้วว่า อดีตที่เจ็บปวดไม่ได้ทำให้เธอด้อยค่า แต่มันคือบทเรียนที่พาเธอมายืนตรงนี้ ในที่ที่มีความรัก ในที่ที่มีคุณค่า และในที่ที่เธอไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกต่อไป และนี่คือบทเรียนที่แก้มอยากฝากไว้ อย่าอายจุดเริ่มต้นของตัวเอง เพราะบางทีจุดเริ่มต้นที่ต่ำที่สุดอาจพาเราไปสูงที่สุดได้ ถ้าเราไม่หยุดเดิน จากแม่ค้าส้มตำตลาด สู่ภรรยาเจ้าของกิจการ ไม่มีปาฏิหาริย์มีเพียงหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และความรักที่เห็นคุณค่ามากกว่าอดีตของเธอ